ใช่เหรอ
อืม
มันอยู่ลึกขนาดนั้นเลยป่ะ เป็นสำริดอ่ะ
อืมถือว่ามันดำไง
เออ
หนัก
เรียกว่า ทองนะครับ ทองสำริด
มันสมัยก่อนมันมีทองคำปนด้วยนะ
ไป
ไม่เยอะนะ
ที่เราขุดกันเมื่อกี้นี้นะครับคุณก็ เจอเหมือนเป็น ไอ้เงินสำริดนะครับหรือว่าอะไร
ทองสำริด
ทองสำริดนะครับ แล้วก็
กระสอบ
เอา <laughs> แล้วก็เจอเป็นพวกกระเบื้องนะฮะหรือเหมือนเป็นไหอะไรสักอย่าง อ๋อ